เก้า อับราฮัมลินคอล์นผู้ถ่อมใจ ในบันทึกเรื่องราวของลินคอล์น ได้มีการกล่าวถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขียนจดหมายถึงลินคอล์น เด็กผู้หญิงคนนี้ได้แนะนำลินคอล์นถึงการไว้เครา ว่าถ้าลินคอล์นไว้เครา จะทำให้หน้าของลินคอล์นดูดีขึ้นมาก เพราะใบหน้าของลินคอล์นค่อนข้างซูบผอม มันจะเหมาะกว่า ถ้าลินคอล์นจะไว้เครา และเธอได้เขียนต่อไปอีกว่า ผู้หญิงมักจะชอบผู้ชายที่ไว้เครา และเขาจะบอกสามีของพวกเธอให้ไว้เคราตามท่าน และแน่นอนว่า อับราฮัมลินคอล์นได้ทำตามคำแนะนำของเด็กผู้หญิงคนนี้ และทำให้ภาพลักษณ์ของลินคอล์นดูดีขึ้นมาก เมื่อเราได้รับคำแนะนำ เมื่อเราไต่ตองดูแล้ว เป็นคำแนะนำที่มีเหตุผล เราก็สามารถนำคำแนะนำเหล่านั้นมาปรับปรุงใช้ในชีวิตของเรา เพื่อชีวิตของเราจะดีขึ้น จงยอมถ่อมใจรับฟังคำแนะนำของผู้อื่น